วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย นโยบายที่มีผลงานก็คือเอาเงินภาษีมาแจกประชาชน อันนี้ถือว่าผลงานครับ เงินหายออกไปจากคลังหลวงแล้วไปอยู่กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน นะครับอันนี้นะครับชัดเจนนะครับแต่เมื่อแจกเสร็จเรียบร้อยประชาชนมีความสุขเฉพาะคนที่ได้นะคนที่ได้คนที่ไม่ได้ก็ไม่มีความสุข เพราะแจกไปงวดเดียวงวดต่อมาจะแจกต่อก็ยังหาตังค์ไม่ได้ จะขึ้นภาษีก็โดนแซะโดนแซวจากฝ่ายค้านจาก 7% เป็น 15% เขาก็แซะ ประชาชน นะจะตายกันอยู่แล้วไปเพิ่มภาษีเพิ่มเขาอีกเป็น 100% ก็เลยต้องไปไงถอยออกมา จนคุณทักษิณก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ไปพูดถึงรัฐมนตรีเรื่องพวกนี้ว่าปากไวไปหน่อย นะครับปากไวไปหน่อยคุณนะคิดไวทำไวแต่ไม่รอบคอบคุณทักษิณแกก็บอกว่ารัฐมนตรีของแกบางคนก็ปากไวอันนี้คือคำพูดของนายกทักษิณนะครับ นะครับส่วนจะเป็นนายกประเทศไทยหรือเปล่าก็พี่น้องประชาชนก็คิดกันเองเพราะว่าแกเป็นนักวิชาการของรัฐตำแหน่งแกนะแต่คนก็คิดว่าแกน่าจะเป็นนายกประเทศไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ก็ว่ากันไป นะครับ ผลสำรวจบอกว่า ตอนนี้ค่าครองชีพแพงสินค้าแพงอะไรอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหารัฐบาลแพทองธารเข้ามาเนี่ย3 เดือน 4 เดือนนะยังประเมินผลงานไม่ได้ก็คือสรุปง่ายๆยังไม่มีผลงานที่ชัดมีเรื่องเดียวคือเอาเงินภาษี เอาไปแจกพอแจกเสร็จคนไหนได้เงินก็มีความสุขอันนี้เด่นชัด แต่ภาระ ต่างๆเกิดอยู่กับประเทศชาติคืออะไรเกิดหนี้สาธารณะ เพราะเอาเงินมาแจกก็เงินภาษีปุ๊บนะเงินก็หายไปไม่มีเงินไปใช้จ่ายในส่วนอื่นเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องกู้ต้องยืมต้องอะไรต่างๆภาระหนี้สาธารณะก็เพิ่มขึ้น อันนี้รัฐบาลก็ต้องเร่งจัดเก็บภาษีคราวนี้พอจะจัดเก็บภาษีก็ในเมื่อกิจการร้านค้ามันเจ๊งกันหมด คนก็ตกงาน นะครับแล้วมันจะไปเก็บภาษีกับแมวที่ไหนล่ะมันก็เก็บยาก มันลำบากไปหมดกิจการร้านค้าแยกหมดเมื่อคืนนี้ผมไปนั่งกินข้าวกับพรรคพวกผมเป็นนักธุรกิจ นะครับเกี่ยวกับเรื่องนำเข้ารถยนต์มาขายในประเทศไทยก็บอกโอ้โหแย่ครับเมื่อคืนไปนั่งกันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับเขาก็เอาไวน์เอาอะไรมาจากมาให้กันเยอะแยะน้ำหอมนะครับเขาเป็นนักธุรกิจมีเงินเป็นร้อยล้านมีเป็นพันล้าน นะคนพันล้านเขาก็เอาไวน์เอาอะไรพี่เดชไปนั่งดูชมเรือชมอะไรริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีมาก ใครว่างๆลองมานะครับไปเที่ยวแถวๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาร้านอาหารดังๆเยอะแยะผมคงไม่ต้องไปโฆษณาเขาละ ไปกับเพื่อนฝูงก็ไปนั่งกินข้าวก็ชวนไปเลี้ยงไปอะไรต่างๆนะครับประเทศไทยมีอะไรดีๆเยอะก็ไปนั่งแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคนนั่นเลยคนไทยคนฝรั่งคนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็ไปเที่ยวเมืองไทยนะครับเขาบอกเศรษฐกิจแย่ วงการรถยนต์ก็แย่วงการรับเหมาก่อสร้างก็แย่ค้าขายภัตตาคารอะไรต่างแย่ไปหมดคือตอนนี้ประเทศไทยลำบาก ผลสำรวจบอกว่าให้รัฐบาลแก้ปัญหารัฐบาล3 เดือนก็ยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาก็ยังแก้ไม่ได้ นะครับนะคือรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย จะอยู่หรือจะไปเนี่ยอยู่ที่เศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจดีอยู่ดีกินดีนะสมัยหน้าเนี่ยมาที่หนึ่งนะแต่ถ้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้นะ จบกัน ผมเชื่อรัฐบาลเพื่อไทยก็จะไปไม่ไหวถ้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ปัญหาค่าครองชีพสินค้าแพงที่ผลสำรวจนะ แพงไปหมดครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมผักก็แพงมะนาวก็แพงอะไรต่างๆแพงหมดทุกอย่างแพงหมด แต่ค่าแรงถูกค่าแรงพอจะขึ้นค่าแรงก็มาพูดไปไงไม่ได้ เพราะกิจการมันก็ย่ำแย่เจ๊งอยู่แล้วไปขึ้นค่าแรงก็มันก็สวนทางไป นะพอขึ้นค่าแรงปุ๊บเจ้าสัวก็ขึ้นราคาสินค้าสรุปแล้วขึ้นไปก็ไม่เกิดประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าตายลูกเดียว อันนี้คือปัญหาใหญ่ที่ว่ารัฐบาลแพทองธารชินวัตรแล้วก็ทักษิณชินวัตรสองพ่อลูกจะต้องแก้ปัญหา ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ทุกวันนี้ ผลสำรวจประชาชนบอกว่ายังประเมินผลงานอะไรไม่ได้เลยนอกจากแจกตังค์อย่างเดียวนะครับอันนี้ผมอ่านตามที่เขา แจ้งมา นะครับอันนี้ก็สบายๆนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามกดชื่นชอบแชร์ไปก็บอกว่ารายการดีมีสาระต้องรายการของพี่เด ไม่มีแล้วรายการที่สร้างสรรค์แบบนี้หายาก นะเราเป็นรายการที่ให้ความรู้ให้ข้อคิดให้ความรู้ทางกฎหมายดูข่าวย้อนตัว ดูข่าวเสร็จมาย้อนดูตัวเรา ไอ้เรื่องดราม่าเลิกดูได้แล้วไอ้พวกทีวีโทรทัศน์รายการต่างๆดราม่าเอาคนมานั่งด่ากันทะเลาะกันเนี่ย ผมว่าคุณเลิกดูมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยด่ากันไปด่ากันมามึงด่ากูกูด่ามึงเอ้าเขาด่าเองแล้วเอ้าเองจะด่าอะไรกลับไหมนะเหมือนปิงปองอ่ะเรียกข่าวปิงปองตบกันไปตบกันมานะแล้วก็ข่าวชู้สาวคนนี้ดาราคนนี้เลิกกับคนนี้นางแบบเลิกกับดาราดาราเลิกกับนางแบบ นะประชาชนไม่ได้ประโยชน์หรอกครับผมว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนเลิกดูข่าวพวกดราม่าทำเป็นละครไปหมดเลยนะครับ นะทำร้ายร่างกายกันแย่งสามีแย่งภรรยาอะไรไม่ได้ประโยชน์ครับดูไปก็เท่านั้นแหละ ยังไงไงเขาไม่ได้มาเป็นภรรยาเราไม่ได้เป็นสามีเรานะครับมันไม่ได้เกิดประโยชน์แล้วก็ไอ้ประเภทอวดรวยอวดอะไรต่างๆตอนหลังนี่เบานะครับพระสรรพากรก็ตามดูไอ้ที่รวยเหลือเกินขับรถเบนซ์รถสปอร์ตร่ำรวยชีวิตหรูหราหายไปหมดแล้ว ไอ้พวกอวดร่ำอวดเรียวรวยคนในวงการบันเทิงอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆนะแล้วก็พวกอะไรเนี่ยแชร์ลูกโซ่ นะครับไอ้คนธรรมดาทั่วๆไปไม่มีใครเขาอยากอวดร่ำอวดรวยหรอกถ้าเขารวยแล้วเขากลัวโดนอุ้ม ไปดูที่ท่าขี้เหล็กประเทศพม่าเนี่ยนะดูข่าวนะอุ้มกลางวันแสกๆเลยครับ นะเป็นคุณลุงอายุมากแล้ว นะร่ำรวยไอ้ผู้ร้ายมันก็อุ้มกันกลางวันแสกๆเลยเมียเข้าไปช่วย นะก็ตกรถตกลาอะไรต่างเพราะอะไรเพราะคนที่รวยจริงเขาไม่อยากจะบอกเราว่าเขารวยมีแต่พวกไอ้แชร์ลูกโซ่ ฟอกเงินพวกสีเทานะพนันออนไลน์พวกนี้มันชอบโชว์ครับ ชอบโชว์ขับรถหรูอะไรต่าง คือ คนดีๆไม่ค่อยมีใครมาโชว์นะ เพราะเขากลัวรู้ว่าจะรวยพอรวยเสร็จเดี๋ยวสรรพากรก็จะไปเล่น มีแต่พวกแชร์ลูกโซ่หลอกร่วมลงทุนนะไปลงทุนไปหลอกเอาเงินเข้ามาลงทุนเสร็จแล้วก็โกงครับ ไอ้พวกนี้ก็จะโชว์ครับขับรถหรูรถหลายคันร่ำรวยคือพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกสีเทา นะพวกดารานักร้องนักแสดงบางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับพวกแชร์ลูกโซ่ ซื้อของก็ไม่จ่ายตังค์เขาเบี้ยวเขา นะครับนะคือคนพวกนี้จะอวดร่ำอวดรวยวันนี้ซื้อบ้านใหม่ราคา100 ล้านซื้อบ้านให้พ่อแม่นะเงินที่เอามาซื้อเนี่ย นะเอามาจากไหนครับก็มาจากการหลอกลวงต้มตุ๋นแชร์ลูกโซ่ ขายของปลอม ขายของไม่ตรงปกไอ้พวกนี้จะชอบโชว์เพราะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าไปให้ราคาพวกนั้น นะมาฟังรายการที่เป็นสาระรายการพี่เดย์เนี่ยเตือนภัยกันทุกวันอะ เตือนภัยอย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนง่าย อย่าไว้ใจง่าย นะจะทำอะไรก็ปรึกษาผู้รู้ปรึกษานักกฎหมายใกล้บ้านท่าน นะครับนะปรึกษานะครับนะสอบถามสอบอะไรต่างติดตามรายการพี่เดย์เนี่ย จะพูดทุกวันพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์เพราะรายการเราเป็นรายการที่ให้ความรู้ นะครับนะ นะครับพวกชอบโชว์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกสีเทา หลอกลวงประชาชนบางคนอยู่บ้านหลังใหญ่ เนี่ยคดีดังๆที่เป็นข่าวเนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง นะครับปรากฏว่าไงบ้านที่มันอยู่ราคา50 ล้าน มันเช่าเดือนละแสนแล้วมันก็ไม่จ่ายค่าเช่าคนดังๆที่เป็นข่าวเนี่ยผมยื่นโนติสไปแล้วผมจะเล่าให้ฟังบ้านมันเช่าเขา เวลาใครมาก็คิดว่าโอ้โหในบ้านมัน50 ล้าน100 ล้านรวยนะเปล่านะมันเช่าเขาอยู่ นะครับแล้วมันก็หลอกบางคนก็เช่ารถ นะไอ้พวกหมอดูต่างเนี่ยนะที่เป็นข่าวโกงเงินไปร้อยๆล้านนะเช่ารถเดือนละล้านไว้หลอกคนไปบ้านนั้นบ้านนี้โอ้โหเช่ารถเดือนละล้าน เอารถราคาหลายสิบล้านมาขับ แล้วก็ไปหลอกลวงนะครับแล้วก็ไปหลอกเงินเขาคนนั้น10 ล้าน20 ล้าน5 ล้านอะไรต่างคือไอ้คนพวกนี้นะครับ นะมันไม่มีรายได้แต่ว่ามันไปเช่ารถหรูมาเช่าบ้านหรูมาแล้วก็หลอกลวง เสื้อผ้าราคาแพงเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าก็เช่าได้นะคุณอยากใส่เสื้อผ้าตัวละแสนสองแสนไปเช่าได้นะครับเขาคิดเป็นวันเป็นชั่วโมงมาแล้วก็ใส่เลยโก้เลย นะนี่ผมว่าอยากจะไปเช่ามาแล้วใส่เสื้อตัวละ200,000เดินโก้เลยนะแต่ไม่ใช่เสื้อเรานะเช่าเขามานะครับแบบนี้ก็เยอะมันหลอกลวงครับขับรถราคาแพงรถก็ไม่ใช่ของมันมันรถเช่า แล้วก็หลอกลวงส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอ้างล็อบบี้ติดตามนักการเมืองเยอะที่สุดไอ้พวกที่ติดตามนักการเมืองเนี่ยหลายคนเนี่ยเหมือนกับ18มงกุฎเยอะ อ้างว่าอยู่ใกล้ชิด นะ นะครับ อยู่ใกล้ชิดนักการเมืองติดตามนะติดตามท่านสสติดตามท่านรัฐมนตรีคณะทำงานท่านรัฐมนตรีไอ้พวกนี้น่ากลัวครับเวลาคุยกับมันนะครับต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้อัดคลิปแอบบันทึกเสียง นะครับพอถึงเวลามีปัญหาเราจะได้ไปส่งไปให้พี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวทำข่าวพอข่าวดังแล้วถึงจะประจานมัน เนี่ยอ้างชื่อนักการเมืองล็อบบี้ใครอยากได้งานนี่อยากจะรับเหมาก่อสร้างอะไรต่างไอ้พวกนี้คือพวกโจรทั้งนั้น นะผมได้มีโอกาสได้สัมผัสมาเคยไปนั่งกินไวน์กับมันเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีครับพี่เดครับพี่เดมีอะไรบอกผมนะครับพี่เดอยากจะได้งานอะไรต่างได้นะครับรับเหมาก่อสร้างขุดลอกคลองขโมยดินหลวงขายอะไรต่างบอกผมเลยนะ วิ่งเต้นล้มคดีอะไรต่างนี่ไอ้พวกนี้มันรู้หมดผู้บัญชาการกับเพื่อนผมฮัลโหลท่านผู้บัญชาการเหรอครับอะไรต่างๆคือพวกนี้นี่มันโอ้โห ไอ้พวกติดตามนักการเมืองเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยพฤติกรรมมาเยี่ยงโจรเยอะนะครับเพราะนั้นพี่น้องประชาชนต้องระวังอย่าไปหลงเชื่อ เป็นคดีความก็ต้องไปจ้างทนายใกล้บ้านท่าน ไม่ใช่เป็นคดีความไปจ้างอ่ะโอ้คนนี้ผมรับวิ่งเต้นนะผมเป็นเพื่อนกับผู้กำกับผู้การผมเคลียร์ได้หมดอย่าไปหลงเชื่อมัน นะครับนะคดีความจะแพ้ชนะมันอยู่ที่พยานหลักฐานไม่ได้อยู่ที่ทนายไม่อยู่ที่การวิ่งเต้นมันก็หลอกเงินเอาไป3 ล้าน5 ล้าน10 ล้านสุดท้ายเสียเงินฟรีหลอกลวงต้มตุ๋นครับเยอะแยะมากมายพี่น้องครับติดตามรายการพี่เดแล้วจะรู้ทันเลยนะไอ้พวกนี้นะครับ นะครับเนี่ยแชร์ลูกโซ่แต่ไม่หมดหลอกลวงหลอกขาย ตุ๊กตา อะไรต่างๆตุ๊กตายี่ห้อดังๆของจีนเนี่ย นะป๊อปมงป๊อปมาด ลาบูบูหลอกลวงครับบางคนโดนหลอกแล้วก็โดนหลอกอีกนะผมงงมาหาผม โดนหลอกแล้วก็หลอกหลอกแล้วหลอกอีกนะครับพี่น้องครับเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเรานะครับ เสียรู้ไปแล้วครั้งที่หนึ่งก็เสียรู้ไปอีกครั้งที่สองมันเพราะอะไรครับพี่น้องครับ ทำไมคนเราไม่เข็ดนะโดนหลอกแล้วก็โดนหลอกอีก นะครับเราก็ไม่รู้ยังไงนะครับก็อย่าไปหลงเชื่อใครง่ายนะพี่น้องครับของ